ต้นกำเนิดไสยเวทพุทธาคม หนึ่งเดียวในภาคใต้ คือสำนักเขาอ้อ เปรียบดังสำนักตักศิลาทิสาปาโมกข์แห่งเมืองพัทลุง ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้วิทยาคมที่สืบทอดมาตั้งแต่พุทธศตวรรษที่แปด นับเป็นเวลายาวนานกว่าสหัสวรรษ เริ่มจากสำนักบำเพ็ญพรตฤาษีพรหมาจารย์ และพัฒนามาเป็นวัดเขาอ้อในพระพุทธศาสนา ซึ่งเดิมเรียกว่า วัดพระอาจารย์ขลัง เขาอ้อ ภูเขาสูงที่ตั้งตระหง่านอยู่กลางทุ่งนาอันกว้างใหญ่ไพศาล ในสมัยโบราณเชื่อกันว่า ก่อนที่จะมีเจ้าสำนักฝ่ายสงฆ์ เขาอ้อคือ สถานที่บำเพ็ญพรตของฤาษีผู้เรืองเวทวิทยาคมมาก่อน บริเวณเขาอ้อมีถ้ำศักดิ์สิทธิ์หลายแห่งเช่น ถ้ำฉัตรทันบรรพต ถ้ำหอม ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้ศิลปะวิทยาคม สืบทอดพระเวท ร่างของปรมาจารย์ผู้บรรลุพระเวทล้วนฝังร่างไว้ที่เขาอ้อ ในยุคของพ่อท่านนอโม มีการสร้างอาสมทางพุทธศาสนา หลังจากที่ท่านพ่อนอโมสร้างวัดเขาอ้อแล้วเสร็จ ก็จากไปจาริกธุดงค์ที่อื่น จากนั้นก็มีผู้สืบทอด รับตำแหน่งเรื่อยมา วัดเขาอ้อ ตั้งอยู่ตำบลมะกอกเหนือ อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง พัฒนามาจากสำนักพรหมนาจารย์ ชาวพัทลุงเชื่อว่า เป็นวัดขลังศักดิ์สิทธิ์ มีชื่อเสียงทางด้านไสยศาสตร์ พระอาจารย์เจ้าสำนักเขาอ้อ มีสิบเอ็ดรูปด้วยกันดังนี้ครับ หนึ่ง พระอาจารย์ทอง สอง พระอาจารย์สมเด็จเจ้าจอมทอง สาม พระอาจารย์พรหมทอง สี่ พระอาจารย์ชัยทอง ห้า พระอาจารย์ทองจันทร์ หก พระอาจารย์ทองในถ้ำ เจ็ด พระอาจารย์ทองนอกถ้ำ แปด พระอาจารย์สมภารทอง หรือทองหูยาน เก้า พระอาจารย์ทองเฒ่า หรือพระครูสังฆวิจารณ์ฉัตรทันบรรพต สิบ พระอาจารย์ปาน ปานธรรมโม สิบเอ็ด พระครูอดุลธรรมกิจ หรือกลั่น อัคคธรรมโม ทุกรูปมีความรู้ความสามารถในทางไสยศาสตร์ และได้สั่งสอนสรรพวิชาแก่ผู้คนทุกชนชั้น จึงทำให้ศิษย์สำนักเขาอ้อ มีอยู่ทุกหนทุกแห่งทั่วภาคใต้ เมื่อจุลศักราช เก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด หรือปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด พระสามีรามวัดพะโคะ หรือที่เราทราบกันเดี๋ยวนี้ว่า หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ ซึ่งประชาชนในสมัยนั้น ยกย่องถวายนามว่า สมเด็จเจ้าพะโคะ ท่านได้ไปเรียนพระปริยัติธรรม ณกรุงศรีอยุธยา เป็นผู้แตกฉานในอรรถธรรม ครั้งนั้นยังมีพราหมณ์เป็นนักปราชญ์มาจากประเทศสิงหล หรือรังกา มาตั้งปริศนาปัญหาธรรมที่แสนยาก พระเจ้ากรุงศรีอยุธยาโปรดให้พระสามีรามเถระ แก้ปัญหาธรรมนั้นๆ จนชนะพราหมณ์ชาวสิงหล จึงพระราชทานยศเป็นพระราชมุนี เมื่อกลับมาเมืองพัทลุง ได้ก่อพระเจดีย์บรรจุพระรัตนมหาธาตุไว้บนเขาพะโคะ สูงหนึ่งเส้นห้าวา มีระเบียงล้อมรอบพระเจดีย์ ครั้งฉลองพระเจดีย์ ท่านอาจารย์วัดเขาอ้อพัทลุงองค์หนึ่ง ชื่อสมเด็จเจ้าจอมทอง ไปในงานฉลองพระเจดีย์ทางเรือใบ แสดงอภินิหารวิ่งเรือใบเลยขึ้นไปถึงเขาพระโคะ ซึ่งไกลจากทะเลมาก ทำให้ประชาชนที่เห็นอภินิหารต่างเคารพนับถือ และปัจจุบันสถานที่ตรงนั้นก็เรียกกันว่า ที่จอดเรือท่านอาจารย์วัดเขาอ้อ ต่อมาท่านสมเด็จเจ้าพระโคะ ให้คนกวนข้าวเหนียวด้วยน้ำตาลโตนด ภาษาภาคใต้เรียกว่า เหนียวกวน ทำเป็นก้อนยาวประมาณสองศอก โตเท่าขา ให้พระนำไปถวายสมเด็จเจ้าจอมทอง วัดเขาอ้อ ครั้งถึงเวลาฉัน ท่านสมเด็จเจ้าจอมทอง สั่งให้แบ่งถวายพระทุกองค์ ศิษย์วัดตลอดถึงพระก็ไม่มีใครที่จะแบ่งได้ เอามีดมาตัดก็ไม่เข้า ทราบถึงสมเด็จเจ้าจอมทอง ท่านสั่งให้เอามา แล้วท่านจึงเอามือลูบ ส่งให้ศิษย์ตัดแบ่ง ก็สามารถตัดแบ่งได้อย่างง่ายดาย เหมือนอย่างข้าวเหนียวธรรมดา อยู่มาวันหนึ่ง สมเด็จเจ้าจอมทองให้พระนำแตงโมใบใหญ่สองลูก ไปถวายสมเด็จเจ้าพะโคะ พอถึงเวลาฉันก็ไม่มีใครผ่าออก สมเด็จเจ้าพะโคะทราบ ก็หัวเราะชอบใจ พูดขึ้นว่า สหายเราคงแสดงฤทธิ์แก้มือเรา ท่านรับแตงโมแล้ว จึงผ่าด้วยมือของท่านเองออกเป็นชิ้นๆถวายพระ ปรมาจารย์สำนักเขาอ้อทุกรูปมีความรู้ความสามารถในศาสตร์วิทยาคมต่างๆ สืบทอดต่อๆกันมาอย่างต่อเนื่องเช่น ลุติศาสตร์หรือวิชาฟังเสียงสัตว์ร้อง สัมมาติศาสตร์หรือตำรารู้กำเนิดการเกิดเขาและไม้ สังขยาศาสตร์ ตำรารู้จักวิชาคำนวณเลข โยคศาสตร์รู้การช่าง โชติศาสตร์ หรือรู้จักการพยากรณ์ มายาศาสตร์ หรือ รู้เล่ห์กล นิติศาสตร์ตำราแบบแผนประเพณีพิธีกรรม คณิตศาสตร์รู้นักขัตฤกษ์และดวงดาว คันทัพศาสตร์รู้ลำนำเพลงขับ ติกิจวิลศาสตร์รู้เรื่องแพทย์ ธนุพเพทศาสตร์รู้ศิลปศาสตร์สำแดงเพลงธนู ปุราณศาสตร์รู้จักบ้านเก่าเมืองเก่า อิติหาสศาสตร์ รู้จักที่มีมงคล บริโภคอาหารการให้ถูกตามทิศ เหตุศาสตร์รู้เหตุผลจะบังเกิดการต่างๆวันตุทศาสตร์ รู้จักเลี้ยงโคกระบือปศุสัตว์และการหว่านพืช ปาสันทศาสตร์ รู้คัมภีร์โลกวิหาร ฉันทศาสตร์ รู้คัมภีร์ผูกบทกลอนกาบโคลงฉัน ยุทธศาสตร์ รู้คัมภีร์พิชัยสงคราม ตำรับวิชาความรู้ที่เป็นหลักคือการสอนเวทมนต์คาถาอาคมตั้งแต่ธาตุสี่ ธาตุทั้งห้า แม่ธาตุการตั้งธาตุหนุนธาตุ แปลงธาตุและตรวจธาตุ วิชาคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดมหาอุด กำเนิดเลขยันต์ ปรมาจารย์เจ้าสำนักเขาอ้อ ผู้มีวิทยาคมล้ำเลิศเป็นที่ประจักษ์ได้แก่ พระอาจารย์ทองหูยาน ปรมาจารย์เจ้าสำนักเขาอ้อรูปที่แปด ผู้แก่กล้าวิทยาคมเข้มขังญาณสมาบัติเช่นเสกปลาช่อนย่างฟื้นคืนชีพ พลังวิชาหินเบา ไม้เท้ากายสิทธิ์ เส้นผมแข็งดั่งเส้นเหล็กตัดไม่ขาด พระอาจารย์ทองเฒ่าหรือ พระครูสังฆวิจารณ์ฉัตรทันบรรพตปรมาจารย์เจ้าสำนักวัดเขาอ้อรูปที่เก้า ผู้เป็นศิษย์ที่ได้รับการถ่ายทอดสรรพวิชาอาคมจากพระอาจารย์ทองหูยาน พระอาจารย์ทองเฒ่า เดิมเป็นชาวบ้านสำนักกอ มารดาชื่อแม่ชีรอด และเมื่อท่านอาจารย์ทองเฒ่าบวช ได้สร้างกุฏิให้โยมมารดาอยู่ใกล้ๆเพื่อได้ดูแลจนกระทั่งโยมมารดาถึงแก่กรรม การตัดสินใจออกบวชของท่านอาจารย์ทองเฒ่า เนื่องจากอาการป่วยหนัก ไปรักษาหาหมอที่ไหนๆก็ไม่หาย โยมแม่ได้บนบานหากลูกชายหายป่วย จะให้บวชแก้บน หลังจากนั้น อาการป่วยก็หายอย่างปาฏิหาริย์ และเมื่ออายุครบ ยี่สิบเอ็ด ปี จึงได้บวชแก้บนที่วัดเขาอ้อ เมื่อครองผ้าเหลืองได้ศึกษาปฏิบัติฝึกวิปัสสนากรรมฐาน วิทยาคมไสยศาสตร์ คัมภีร์เขาอ้อ ด้านการแพทย์แผนโบราณเพื่อนำความรู้ไปรักษาผู้ที่เจ็บป่วย และอยู่รับใช้ใกล้ชิดพระอาจารย์ทองหูยาน และอยู่ครองสมณเพศ หลังจากได้เล่าเรียนวิชาต่างๆจากท่านอาจารย์ทองหูยานจนแตกฉาน ท่านอาจารย์ทองเฒ่าได้จาริกธุดงค์ ไปทั้งเหนือจดใต้ เป็นเวลาหลายปี จนกระทั่งท่านอาจารย์ทองเฒ่า ได้กลับมาที่วัดเขาอ้อ แต่ท่านอาจารย์ทองหูยานผู้เป็นพระอาจารย์ของท่าน ได้ละสังขารแล้ว ทางคณะสงฆ์จึงแต่งตั้งให้ท่านอาจารย์ทองเฒ่า ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดเขาอ้อ ท่านอาจารย์ทองเฒ่าได้เริ่มต้นพัฒนาวัด พัฒนาความรู้การศึกษาพระธรรมวินัย รวมทั้งแพทย์แผนโบราณและวิทยาคมต่างๆควบคู่กันไป สรรพวิชาที่มีการถ่ายทอดสอนกันในยุคของพระอาจารย์ทองเฒ่าได้แก่ วิชาธนูคต วิชาตะเสือ วิชากำลังหมี วิชาผูกหุ่นพยนต์ วิชาเสกทราย วิชาเหาะดำดิน วิชาเรียกวิญญาณ วิชาเรียกฝน เรียกลม วิชาทำน้ำมนต์ทิพยสูตร วิชาพิชัยสงคราม วิชาทำยารักษาโรค สำนักเขาอ้อในยุคสมัยของพระอาจารย์ทองเฒ่าเป็นเจ้าอาวาส เมื่อประมาณหนึ่งร้อยกว่าปีล่วงมาแล้ว เปรียบเสมือนสำนักตักศิลา หรือศูนย์กลางแหล่งวิทยายุทธพุทธาคมของบรรดา ลูกขุนนางเจ้าเมือง หัวหน้าชุมชน ต่างพากันเดินทางเข้ามาสู่สำนักเขาอ้อกันเป็นอย่างมาก จึงทำให้ชื่อเสียงของท่านอาจารย์ทองเฒ่า เลื่องลือไปไกลถึงมาเลเซีย สิงคโปร์ ครอบคลุมไปถึงแหลมมาลายู และพื้นที่ทั่วภาคใต้ นับเป็นยุคที่รุ่งเรืองมากของสำนักเขาอ้อในขณะนั้น ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ พระอาจารย์ทองเฒ่ามีอายุได้ ห้าสิบแปด ปี กิตติคุณบารมีโด่งดัง จนกระทั่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า โปรดเกล้าแต่งตั้งให้มีสมณศักดิ์ราชทินานามที่ พระครูสังฆวิจารณ์ฉัตรทันบรรพต และให้เป็นพระอุปัชฌาย์เจ้าคณะตำบลมะกอกเหนือ พิธีกรรมสำคัญของสำนักเขาอ้อแบ่งออกเป็นสองสายก็คือ สายบรรพชิต และสายคฤหัสถ์ สายบรรพชิต พระสงฆ์ทำหน้าที่สืบทอดวิชา และประกอบพิธีกรรมที่มีความเหมาะสม สอดคล้องไม่ขัดต่อพระธรรมวินัย ส่วนสายคฤหัสถ์ ฆราวาสทำหน้าที่แทนเพื่อรักษาไว้ซึ่งวิทยาคมพุทธาคมเขาอ้อ พิธีกรรมที่สำคัญได้แก่ พิธีกินยาแช่ว่านสมุนไพร วิธีกินน้ำมันเสกน้ำมันงา พิธีหุงข้าวเหนียวดำ พิธีกินยาจินดามณี ซึ่งพิธีกรรมทั้งหมดนี้ จัดเป็นพิธีใหญ่มาตั้งแต่โบราณ พระอาจารย์ทองเฒ่า มรณภาพเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ รวมอายุได้ เจ็ดสิบแปด ปี สำนักเขาอ้อในยุคท่านอาจารย์ทองเฒ่า มีลูกศิษย์คนสำคัญมากมาย ศิษย์เขาอ้อฝ่ายบรรพชิต ซึ่งเป็นศิษย์อาวุโสสำนักเขาอ้อได้แก่ พระอาจารย์เอียดปทุมสโร วัดดอนศาลา ศิษย์พระอาจารย์ทองเฒ่า พระอาจารย์ปานปาลธรรมโม วัดเขาอ้อ ศิษย์พระอาจารย์ทองเฒ่า พระอาจารย์นำชินวโร วัดดอนศาลา ศิษย์พระอาจารย์ทองเฒ่า พระอาจารย์คงสิริมโต วัดบ้านสวน ศิษย์พระอาจารย์เอียด พระอาจารย์ปาน พ่อท่านแก้วหรือเน วัดควรปันตาราม ศิษย์พระอาจารย์ทองเฒ่า พระอาจารย์ดิษติดสโร วัดปากสะ ศิษย์พระอาจารย์ทองเฒ่า พ่อท่านแก้วธรรมิโก วัดโคกโดน ศิษย์พระอาจารย์เอียด พระอาจารย์ปาน พระอาจารย์คง และพ่อท่านคล้าย พ่อท่านเปรม ติดสโร วัดวิหารสูง ศิษย์พระอาจารย์ทองเฒ่า พ่อท่านแก้ว รัตนสัมปันโน วัดท่าสำเภาใต้ ศิษย์พระอาจารย์เปรม พ่อท่านบุญทอง เขมทัตโต วัดดอนศาลา ศิษย์พระอาจารย์ทองเฒ่า พระอาจารย์เอียด พระอาจารย์ศรีเงิน อาภาธโร วัดดอนศาลา ศิษย์พระอาจารย์ปาน พระอาจารย์นำ พ่อท่านกลั่น อัคคธรรมโม วัดเขาอ้อ ศิษย์พระอาจารย์ปาน พระอาจารย์คง พ่อท่านช่วง ทิตะธรรมโม วัดควรปันตาราม ศิษย์พ่อท่านแก้ว พ่อท่านคล้อย อโนโม วัดภูเขาทอง ศิษย์พ่อท่านแก้วหรือเน พระอาจารย์เอียด พ่อท่านมหาอุทัย วิมโล วัดดอนศาลา ศิษย์พ่อท่านแก้วหรือเน พระครูกาชาติ พระอาจารย์ศรีเงิน พ่อท่านพลัด พ่อท่านเงิน จิระธรรมโม วัดโพรงงู ศิษย์พระอาจารย์ปาน พระอาจารย์ศรีเงิน พ่อท่านขาว จันทูปโม วัดพรุพ้อ ศิษย์ท่านพ่อผลัด พ่อท่านแพ้ว ผลปัญโย สำนักปฏิบัติธรรมใสหลวง ศิษย์พ่อท่านแก้วหรือเน พระอาจารย์เอียด ครุธรรมโม วัดโคกแย้ม ศิษย์ไสยเวทพุทธาคมสายเขาอ้อ พ่อท่านพรหม ขันติโก วัดบ้านสวน ศิษย์พ่อท่านคง พ่อท่านคล้อย พระอาจารย์เสถียร ฐานจาโร วัดโคกโดน ศิษย์พ่อท่านแก้ว พ่อท่านพลัด พัทธิโย วัดโคกสูง ศิษย์พระอาจารย์เอียด พระอาจารย์ปาน พ่อท่านตุดจันทวังโส ที่พักสงฆ์หานคอกช้างศิษย์หลวงปู่ศรีมั่นพ่อท่านคล้าย พระอาจารย์ปาน พ่อท่านแสงธรรมสโร วัดถ้ำพระพุทธโกสี ศิษย์พระอาจารย์ทองเฒ่า พ่อท่านเสือเล็กหิรัญโย วัดควรซาง ศิษย์พ่อท่านวันพระอาจารย์ทองเฒ่าพระอาจารย์เอียดและพระอาจารย์ปาน พ่อท่านยกเตชะธรรมโม วัดห้วยต่อศิษย์พ่อท่านปลอด พ่อท่านหนูและพ่อท่านแสง พ่อท่านเอื้อมกตะปัญโย วัดจตุพลปันนารามศิษย์พ่อท่านคล้าย พ่อท่านบุญให้ปทุโม วัดท่าม่วงศิษย์พระครูกาชาติพระอาจารย์นำและพระสมุสงฆ์ พ่อท่านคล้อยฐานธรรมโม วัดถ้ำเขาเงินศิษย์พ่อท่านคงและพระอาจารย์นำ พ่อท่านครณ ปันนะสุวรรณโน วัดอุตมารามศิษย์พระอาจารย์ทองเฒ่า ศิษย์เขาอ้อสายคารวาสได้แก่ พระมหาช่วยหรือพญาทุกขราช วีรบุรุษธนูสั่งศิษย์พระอาจารย์ทอง รุ่งดอนทรายหรือดำหัวแพร่ ขุนโจรผู้ยิ่งใหญ่แห่งวัดบ้านดอนทราย อาจารย์ชุมชัยคีรี วิทยาไสยเวทพิธีกรรมเข้มขลังศิษย์พระอาจารย์เอียดและพระอาจารย์คง อาจารย์แจ้งเพชรรัตน์ พลังจิตเจ้าพิธีกรรมฝ่ายคารวาสวัดดอนศาลาศิษย์พระอาจารย์ทองเฒ่าและพระอาจารย์เอียด พลตำรวจตรีขุนพันธรักษ์ราชเดชตำรวจมือปราบศิษย์พระอาจารย์นำ อาจารย์เปลี่ยนหัตถยานนท์เจ้าพิธีกรรมไสยศาสตร์ศิษย์พระอาจารย์ปาน อาจารย์หมอประจวบคงเหลือเจ้าพิธีกรรมไสยศาสตร์ศิษย์สายเขาอ้อ หมอคล้อยจันทรสอนเชี่ยวชาญสมุนไพรขับไล่คุณไสยศิษย์พระอาจารย์ปานและพระอาจารย์แก้ว